สวัสดีครับ ผมชื่อนายมูฮัมหมัดอลิฟท์ นาแวนะครับ วันนี้เราจะมาทำข้อ เก้า ที่อาจารย์ให้เป็นการบ้านมานะครับ มาดูข้อ เก้า นักเรียนห้องนี้ นักเรียนห้องหนึ่ง ต้องเรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือภาษาอังกฤษ แต่ละคนต้องเรียนอย่างน้อยหนึ่งวิชาในสามวิชานี้ นักเรียนห้องนี้มี สี่สิบ คน พบว่า ยี่สิบ คนเรียนคณิตศาสตร์ ยี่สิบสาม คนเรียนวิทยาศาสตร์ ยี่สิบหก คนเรียนภาษาอังกฤษ สิบสอง คนเรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ สิบสี่ คนเรียนวิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษ สิบห้า คนเรียนคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษนะครับ และโจทย์ให้หาก็คือจงหา หนึ่ง นักเรียนเรียนทั้งสามวิชากี่คน สอง นักเรียนเรียนคณิตศาสตร์วิชาเดียวกี่คน เรามาทำข้อหนึ่งก่อนนะครับ นักเรียนเรียนทั้งสามวิชากี่คน เราเอายูเนียนตั้งก่อนนะครับ ยูเนียน ยูเนียนทั้งหมด สี่สิบ คน แล้วก็คนที่เรียนคณิตศาสตร์เราแทนด้วยคอควายนะครับ คณิตศาสตร์ ยี่สิบ คน คนที่เรียนวิทยาศาสตร์ ยี่สิบสาม คน คนที่เรียนภาษาอังกฤษ ออ่าง ยี่สิบหก คน แล้วก็ สิบสอง คนเรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ สิบสอง คน แล้วก็วิทยาศาสตร์ intersect ภาษาอังกฤษ สิบสี่ คน ก็คนที่เรียนคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ สิบห้า คน ก็เรามาดู ตรงภาพวงกลมนี้นะครับ นี่คือวงกลมของคณิตศาสตร์ ฝั่งนี้วิทยาศาสตร์ นี่อังกฤษ คณิตศาสตร์มี ยี่สิบ คน เราใส่ในนี้เลยนะครับ วิทยาศาสตร์มี ยี่สิบสาม อังกฤษมี ยี่สิบหก แล้วก็คณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ สิบสอง คน ตรงนี้นะครับ สิบสอง คน แล้วก็วิทยาศาสตร์ intersect อังกฤษ สิบสี่ คน คณิตศาสตร์ intersect อังกฤษ สิบห้า คนนะครับ แล้วก็ที่เราจะหาก็คือนักเรียนเรียนทั้งสามวิชากี่คนก็คือตรงกลางนี้นะครับ เราจะแทนด้วย เราจะทำ x ก่อนนะครับ เราจะหาตรง x นี้นะครับ วิธีหาก็คือ <coughs> เราเอา union ตั้งตรงนี้ก่อน union ก็คือ สี่สิบ เท่ากับเรากลุ่มเราจะบวกกลุ่มแรกก่อนนะครับ กลุ่มแรกก็คือคณิตวิทย์อังกฤษนะครับ คณิตวิทย์อังกฤษ คณิตวิทย์อังกฤษ เราจะมาบวกกันนะครับ ยี่สิบ บวก ยี่สิบสาม บวก ยี่สิบหก เราจะมาลบกับกลุ่มที่สองนะครับ ก็คือกลุ่มที่เรียนสองวิชานั่นเองนะครับ ก็คือ สิบสอง บวก สิบสี่ บวก สิบห้า เท่ากับ x ที่เราจะหานะครับ แล้วก็ตรงนี้ ยี่สิบ บวก ยี่สิบสาม บวก ยี่สิบหก ได้ หกสิบเก้า มาลบกับกลุ่มที่สอง สิบสอง บวก สิบสี่ บวก สิบห้า ได้ สี่สิบเอ็ด นะครับ เท่ากับ x อ่า แล้วก็เรามาลบตรงนี้ หกสิบเก้า ลบ หกสิบเก้า ลบ สี่สิบเอ็ด ได้ ยี่สิบแปด เท่ากับ x แล้วก็เราจะเอา in เอ่อ เราจะเอา union สี่สิบ ทั้งหมด สี่สิบ มาลบกับที่ได้ ยี่สิบแปด เท่ากับ สิบสอง นะครับ ก็คือได้ สิบสอง x ก็มีค่าเท่ากับ สิบสอง อ่า เราได้ x เราได้ x แล้วนะครับ x ก็คือมีค่า สิบสอง คือเราก็ได้โจทย์ข้อหนึ่งแล้ว นักเรียนเรียนทั้งสามวิชากี่คน ก็คือ สิบสอง คนนะครับเรามาดูโจทย์ที่สองนะครับ นักเรียนเรียนคณิต นักเรียนเรียนคณิตศาสตร์วิชาเดียวกี่คน นักเรียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์วิชาเดียวกี่คน เรามาดูในช่องคณิตศาสตร์อย่างเดียวนะครับ เราไม่ต้องดู เราไม่ต้องดูอันอื่นนะครับ เรามาดูคณิตศาสตร์วิชาเดียวนะครับ วิธีทำก็คือ อ่า เราจะเอา intersect นะครับ เราจะมาลบคณิต intersect with คณิต intersect with แล้วก็เราจะมาลบกับ สิบสอง คนที่เรียนทั้งสามวิชา เท่ากับ ศูนย์ นะครับ สิบสอง ลบ สิบสอง ศูนย์ แล้วก็คณิต intersect อังกฤษ สิบห้า ลบ สิบสอง ครับ ลบ สิบสอง เท่ากับ สาม คณิตศาสตร์ intersect อังกฤษ เท่ากับ สาม นะครับ แล้วก็เราจะเอาคนที่เรียนทั้งสามวิชา ก็คือ สิบสอง คณิตศาสตร์ intersect วิทย์ intersect อังกฤษเท่ากับ สิบสอง คนนะครับ แล้วก็เราจะมาบวก บวกกันนะครับ ศูนย์บวกสามบวก สิบสอง เท่ากับ สิบห้า แล้วเราจะเอา สิบห้า ไปลบกับคนที่เรียนคณิตศาสตร์ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า คนนะครับ คนที่เรียนคณิตศาสตร์วิชาเดียว ห้า คนเราก็มาตอบข้อสอง ห้า คนนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ